ตุอันเต สะโต นะโมอะระหะโตสัม
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุท สมาเหสิโน
โนนะโม
นะโม อุตตมธรรมัสสสวาคา เสวเตนิทนะโมมหาสังฆา สีลทิทิโนนะโมโอมาตยารัตถาสรตนาสสานทุกังนะโม มกาติตัสสตา ทุนตยันตปินะโมกาลาปภา นาวิคาจันตุอุปัตถวานโมการา สุวัติโหนตุสัพพทา ราสเตเชนาวิธิมิโหมิเตชวา เสวนาจะพาลานังปันติตา เสวนาบูชา
โอชนียานังเอตัมมังครมุตต
ชนิยานังเอตัง กลัม ตมังปฏิรูปเท
มัง โลป เทส
ตวะ
วาโส
โส
ตโภคายจะตปะปุญญาตา
จะปุเพ จะกตปุญ ภาตสัมปะ
อาสาตตเตเตมังครมุตตมัน
ปนิทิจะเอตัมมะ ลมุตตมัง พาหุสาจัน
จันจะ
ปัญจวินโย โตสุภาสิตาชย วาจาเอตัมมังคลมุตตมัง
มังครมุตตมัง
มาตาปิตุอุปาทา
อาปิโตโตสัท วานัง
นังปุตตทา
วัฏ รา ว
สังฆโห นาทุลา
อาตา
มันตาเอตัม กลมุตตมังทานันจะทะ
ถือด้วยนะ ผมจะขึ้นไปถ่ายกันก่อน
มัจจริยา อัตกานันจะสังฆ
สังฆาโห
โหนวา กัมมานิเอตัมมะ
ตัมมังครมุตตมัง
ลมุตตมังอารติ
วิรติปาปา
วิรติ ยปานาจะสันเทียม
อันนี้จะเป็นในส่วนของ มณฑปนะฮะ ที่นั่ง อาจารย์ดูสวยงาม ด้านในนี่ก็จะเป็นในส่วนของ พระพุทธรูปนะฮะ เป็นพระพุทธรูป ก็จะเป็นปาง พุทธรูปอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของต่อไปยัง พระอุโบสถ นี่เป็นปางพระรูปข้างในนะฮะ ก็ดู ครับปางแกะสลักดูสวยงามมากครับ พระสารีริกธาตุ อันนี้เป็นพระสารีริกธาตุ ในส่วนตรงนี้เป็นในส่วนของ พระธาตุแก้วของหลวงปู่มั่นภูริรัตโตพระธาตุแก้ว นะครับในส่วนของตรงนี้ อันนี้เป็นตัวด้านหน้า คาถาบูชาพระสารีริกธาตุอันนี้เป็นคาถาบูชาพระสารีริกธาตุนะครับตรงนี้ ก็จะดูสวย ตามนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีผู้คนมาไหว้ก็เยอะพอสมควร นี่จะเป็นตัวด้านหน้า คนก็มา ครับ เยอะพอสมควร ตรงนี้ก็จะดูสวยอยู่ บางท่านก็ จะมาร่วมเวียนเทียนกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบางท่านก็จะมาร่วมเวียนเทียน ก็มีบางท่านก็จะมาปัก
โน
ก็จะมีมา
ตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอ
เนี่ยในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดูสวยมากเลย
นะสาเจนะตุวัตติโห ทยังวิราคังอม
ก็จะมีประชาชนบางส่วนก็จะเริ่มแล้วฮะมา
ตังย ถาจคา
บางส่วน แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือ
ชยมุนีสมาหิโต
มีบางท่านก็จะมาร่วมในงานร่วมสวดมนต์รอ
นะสัมเม
เวลา 2 ทุ่มยังไงตามที่พระอาจารย์ท่าน
นะสมาธิกิ